ครับ ผม AOMEEHEY กับเคเปหนักครับตอนนี้นะครับจาก Data ศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับมาถึงสีคิ้วนะครับผมตอนนี้เราจะมาชาร์จกันครั้งแรกนะครับผมอ่ะเชิญดูให้ให้คุณเคอธิบายนะครับผม
โอเค วันนี้เราอยู่กันที่ปั๊มบางจากนะครับ เราจะใช้ บริการของ PEA นะครับ แล้วก็ search มาที่แอปนะครับ ของ PEA เลยนะครับ เราได้ที่ปั๊มบางจากสีคิ้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เราขับจากโชว์รูมศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับ เหลือแบต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับได้อีกนะครับ หกสิบแปด กิโลนะครับ ตอนนี้เราถึงปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จกันว่า ใช้ครั้งนี้ใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ขับได้อีกกี่กิโลเราติดตามกันต่อนะครับ
และสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กลัวว่าการชาร์จเนี่ยมันยากนะครับเดี๋ยวเราจะทำวิธีให้ดูนะครับว่ามันง่ายแค่ไหนนะครับไปไปดูกันครับ
อ่า
ยังไงครับคุณเค
ขั้นตอนแรกนะครับ เราได้หัวแล้วนะครับ แล้วก็ดึงมาเลยครับ ดึงมาเลย
หัวนี้คืออะไรครับหัวแบบไหนครับ
หัวชาร์จ ซี ซี เอส ครับ
ซี ซี เอส นะครับ
นี่ครับ สายใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ เสียบไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าที่แอป เพื่อสแกนหน้าตู้นะครับเดี๋ยวกดสตาร์ทได้เลยอ่ะกล้องตามมาครับ อย่ากล้องรอแป๊บนึงนะครับมาเรายืนยัน อ่าจากนั้นนะครับ เรากด เนี่ยนะ ซี เอส กดเริ่มชาร์จตรงนี้นะครับ ได้ไหมเอ่ยรอสักครู่นะครับ เสียบหัวจ่ายอีกครั้งโอเค
เราไปตามหาเลยนะ
อ่า ปึ๊บ กดนี่นะครับ ซี ซี เอส นะครับเราเรียกช่องนี้นะครับ ดูตามช่องนะครับตามหัวที่เราต้องชาร์จนะครับเรากดตัวนี้ปุ๊บ กดเริ่มต้นชาร์จนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่
เครื่องหมายถูกจุด
หน้าจอรอรันนะครับ และหน้าจอในมือถือนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับกำลังเตรียมชาร์จ อ่านะครับแล้วก็ดูหน้าจอตรงนี้ครับ แบตของเรานะครับเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะโชว์นะครับ แบตที่จะเพิ่มเข้าไปนะครับบอกกิโลวัตต์บอกเวลานะครับ บอกไฟที่เข้า สี่สิบหก กิโลวัตต์นะครับ ทีนี้ก็รอ รอให้แบตมันเต็มเราก็สามารถจะดูผ่านมือถือในแอปของ PEA ได้เลยนะครับจากที่ดูเราปุ๊บเราก็ไปเข้าห้องน้ำไปหากาแฟทานได้เลยครับไม่ต้องจอด
ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเราชาร์จเสร็จปุ๊บเราไปหาอะไรทานได้เลยไม่ต้องรอ
อยู่ในรถ ได้เลยครับหรือว่าเนต้าเนี่ยมันเปิดแอร์นอนได้นั่งได้แล้วแต่สะดวก
อ่า อ่า อ่าแล้วก็นอนข้างในก็ได้และทางเลือกนะครับผมอ่า
นะครับ ใช่ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวมาดู กันต่อว่า ตอนแรกที่เราชาร์จใช้เงินไปกี่บาทนะครับโอเคครับไปครับ
อ่า อ่าครับ จุดแรกจุดก็คือจุดแรกเนี่ยกี่บาทแล้วก็
ใช่
ต่อไปคือจุดต่อไปที่เราจะไปชาร์จอีกตรงไหนก็จะอธิบายกันต่อไปนะครับผมอ่ะไปครับผม
ใช่ โอเคไปครับ